มันเต็มเลยครับ
แตกต่างกันไปนะครับ มาแล้วก็จะมีรูปปั้นรูปเหมือนเสด็จพ่อร5พ่อปิยะมหาราชรัชกาลที่5นะครับ ท่านได้มาหยุดประทับพักแรมที่วัดไทรเกาะใหญ่วันนี้ด้วยนะครับที่ท่านมาจากเมืองกรุงท่านยังเสด็จไปที่พระนครศรีอยุธยาซึ่งสุดเขตจังหวัดปทุมแล้วนะครับเขตจังหวัดปทุมธานีมีมาแค่นี้ ยาวไกล
ตอนนี้กำลังล่องเรือนะครับล่องเรือไหว้พระ กำลังไป วัดโพแตงใต้ เนี่ยครับถึงแล้ววัดโพแตงใต้ ถึงแล้วครับวัดโพแตงใต้ จะลงไปไหว้พระครับหลวงพ่อสดวัดโพแตงใต้ แก้ม เดี๋ยวลงไปไหว้พระ ที่วัดโพแตงใต้เอ้า อันนี้มันทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ ก็จะอิ่มเอิบหน่อย แล้วก็ย้าย <laughs> ก่อนทำบุญต้องเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ นั่งหัวเรือแล้วตัวไหน
นะ อร่อยจ้าอร่อยมากเนี่ยหวานมันเค็มเปรี้ยวโอ้ไม่เปรี้ยวหวานมันเค็ม รสชาติค่ะมัน
โอ้ยบรรยากาศได้เลยนะแม่น้ำเจ้าพระยา ไปแพ้เทคต่อ วันไหนวันนี้เหรอ ข้าวต้มมัดเจ้าดีแซ่บ สุดยอดเลย